สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้นะเรากำลังจะลงไป Kungshamn อยู่ตรง Västkusten นะ เขาชื่อเรียกที่ว่า Västkusten นะเป็นเขตนะครับ จะเรียกว่าเขตก็ได้นะครับ ชื่อเมืองที่จะไปก็ชื่อว่า Kungshamn นะ เวลาตอนนี้ก็ ทุ่ม 41นะ พระอาทิตย์ก็ ยังขึ้นอยู่ยังไม่ใกล้ตกดินหรอกอีกนานละ บรรยากาศกำลังดีนะครับ แล้วทางลงไปนี่วิวสวยดีผมก็เลยว่าจะมาอัดให้ดูหน่อยนะว่าเป็นยังไง แต่ไม่ได้มานานนะ ไม่ได้มาอยู่นานนะมาอัดให้ดูแค่นิดเดียวนะครับถนนเล็ก ไม่ได้วิ่งมอเตอร์เวย์นะครับวิ่งถนนเล็กวันนี้ อันที่จริงก็วิ่งมอเตอร์เวย์มาแหละเพิ่งแยกออกเมื่อกี้ เพิ่งไปถอดพ่วงมานะ คลิปนี้อาจจะลงก่อนคลิปที่ผมไป เหนือนะครับ เหนือของสวีเดนอะ อัดไว้เต็ม GoPro แล้วเอาลงคอมแล้วนะครับแต่ไม่มีเวลาตัดต่อนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปอาทิตย์หน้านี่ก็จะตัดต่อแล้วก็ลงให้หมดนะครับแยกเป็นหลาย EP นะเพราะว่าอัดมาเยอะมากนะครับ แต่คลิปนี้ก็มาให้ดูวิวอาจจะลงก่อนนะ ถ้าเห็นคลิปนี้ก่อนก็คือผมลงก่อนนะส่วนคลิปไปเหนือก็จะตามมาทีหลังนะครับ เนื่องจากว่า มันเยอะจริงๆนะครับตัดต่อในมือถือไม่ได้ที่มันกินโคตรเยอะนะครับ ก็เลย ต้องตัดในคอมอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นสะพานรางรถไฟนะ แดดสองตาเลยนะ ผมว่ารถไฟมันไม่วิ่งแล้วแหละ แค่มีไว้แหละ เราจะไปหาที่นอนกันนะครับผมจะส่งของพรุ่งนี้เช้านะ ผมคิดว่าผมจะอัดพรุ่งนี้ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ ดูกันว่าอัดทันไหมนะครับ ไปส่งของก็ไม่ได้หลายที่นะ มันขึ้นอยู่กับว่า ผมหยิบกล้องขึ้นมาทันไหมนะ ดูจากสภาพถนนแล้วเนี่ยมันก็ยากอยู่นะเพราะว่า มันซิกแซกไปมาโค้งนั่นโค้งนี่นะครับ บางคลิปผมก็จะพยายามอัดกับมือถือนะเพราะว่าเห็นว่าเวลาถ่ายวิวอย่างนี้อัดในมือถือมันจะดีกว่านะมันจะสวยกว่านะครับ GoPro นี่มันจับภาพสวยไม่ค่อยได้นะครับ หรือว่าผมปรับ setting ไม่ดีนี่ก็ไม่รู้อะ เนี่ยครับอ่านป้ายนะครับ Kungshamn Smögen Hunnebostrand นะครับ แล้วก็โค้งขวานี่นะครับโอ้โห แดดสองตาหมดเลยนะครับ มีคนบอกให้ใส่แว่นกันแดดนะครับ มันใส่ไม่ได้นะครับติด GoPro นะ GoPro มันอยู่แบบตรงคิ้วอะระหว่างคิ้วพอดีอะ เกือบลงมา ระหว่างตาเลยอะ แล้วแว่นผมมันใหญ่ด้วยไง ผมเอาแว่นมาอยู่นะเนี่ยแว่นผม มันใหญ่เกินนะ <laughs> เอาลองใส่ดู ใส่ไม่ได้นะ <laughs> ใส่อย่างนี้แล้วกัน ใส่ได้แต่มันรวมอะ ใส่ไปนะ ผมก็จะไม่ค่อยเห็นภาพ GoPro ดิ มันก็ใส่ได้อยู่นะครับแต่มันจะเคียงนิดนึง ไปเลยนะถนนนี้ผมขอขับ ช้าๆหน่อย มันเป็นถนน80นะผมขอขับแค่81แล้วกัน ปกติถ้าถนน80ผมขับ83นะครับ แต่ทางนี้มันเล็กเกินก็80ไปแล้วกันนะ ข้างนอกนี่ไม่ค่อยมีคลื่นเท่าไหร่นะครับคลื่นเน็ต หวังว่าที่ผมจะไปจอดมันจะมีคลื่นนะ ทางข้างหน้ามันเป็นโค้งไปมาหลายโค้งนะครับแล้วก็เบรกลงนิดนึง ถึงแม้เราไม่ได้เอาพ่วงมาด้วยมันก็อันตรายนะ ว่าเอาผ้าม่านออกแล้วมันก็เห็นวิวเยอะขึ้นนะ วันนี้คิดเผื่อไงครับวันนี้คิดเผื่อมาจากคลิปก็เลยเอาออกไปก่อนนะครับ มันก็เห็นวิวเยอะขึ้นนี่ เดี๋ยวก็จะพยายามทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ เอาม่านออกตอนจะอัดนะ มันเป็นความชอบนะครับหรือไม่มันก็เป็นสไตล์การแต่งรถนะ เพื่อให้เพื่อนผมจำได้หรือไม่ก็ เพราะว่ามันสวยเท่อย่างนี้นะครับแต่เข้าหน้าร้อนแล้วมันแต่งอะไรไม่ค่อยสวยหรอกเพราะว่า มันจะสวยตอนกลางคืนไงตอนมืดอ่ะผมติดไฟอะไรอ่ะ ผ้าม่านนี่ก็มันก็บังแดดนะครับ ถ้าผมมีผ้าม่านตอนนี้งั้นก็ช่วยบังแดดนะ แต่ว่าจะไม่ค่อยเห็นวิวอะไรกันครับ โอ้ ดูฮะ อันนี้เป็น แม่น้ำนะ พื้นที่นี้โล่งเลยนะครับแบบไม่มีอะไรเลย เขาตัดนั่นออกหรอวะปกติมันต้องมีต้นอะไรสูงๆอ่ะตอนผมมา นานแล้วแหละทางนี้ไม่ได้วิ่งนานละตอนผมมาแบบเป็นก่อนอ่ะมันมีต้นอะไรไม่รู้สูงๆอ่ะ บังวิวหมดอ่ะ นี่ก็เป็นบึงหรืออะไรไม่รู้นะครับ เป็นแม่น้ำหรือน้ำขังนี่แหละ ผมขอแว่นตาแล้วกัน เนื่องจากว่าไม่เห็นว่ากล้อง GoPro มันอัดอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเล็ง วิวผิดนะ ทางหลักมันโค้งไปซ้ายนี่นะ เราก็ไม่ต้องตีไฟเลี้ยวเหลือทั้งนั้นนะ ป๊าบ เขาแซงทางโค้งไป รถเล็กรถเล็ก <laughs> เราขับช้านะ นี่ก็เป็นวัวนะครับเขาเลี้ยงวัวไว้ ภูเขาเยอะหน่อยนะทางนี้ ภูเขาแบบล้วนๆนะ งั้นผมขอทำ time lapse ไปกันเลยนะ ให้มันเร็วๆหน่อย ตอนนี้จะเข้า summer นะครับหญ้านี่เขียวเลยนะ ผมจะถึงอีก7 นาทีนะผมว่าจะหาที่จอดรถ ตามนี้เลยครับเห็นอันไหนใหญ่กว้างก็เอาอันนั้นเลยนะหรือไม่ก็อันไหนที่จอดได้นะครับ เพราะว่ามันเหลือแค่7 นาทีก็ถึงแล้ว ไม่ต้องไปหน้าบ้านเขาก็ได้นะครับมันไม่มีที่จอด ผมหาที่ตามถนนนี้นะถ้าไม่มีก็จะไปจอดแต่หน้าร้านขายไม้นะ โอ้รถบรรทุกมาป่ะ เอ้ย เสียวเสียว <laughs> ไม่ค่อยชอบเลยเจอรถบรรทุกถนนนี้ ดูกันนะว่าจะเจอไหมที่จอดรถแถวๆนี้แหละ ทางนี้เป็นทางเล็กด้วยดิ สงสัยเขาอาจจะไม่ทำ ที่จอดรถนะครับ โค้งอันนี้โค้งแบบหักศอกก็ว่าได้นะ เบรกเลยนะ ถึงแม้ว่าเราไม่มีของเราไม่มีพ่วงมาด้วยก็อันตรายเหมือนกันนะ โอเคเรามาดูกันว่า มันจะมีที่จอดรถไหมครับ ผมมาร์กไว้ไปบริษัทขายไม้นะครับถ้ามันไม่มีที่จอดรถตามถนนจริงๆที่ผมต้องการผมก็จะไปจอดหน้าร้านเขานะครับ ขอเขาจอดด้วยได้ไหมนี่ <laughs> บ้านใครวะนี่ น่าจะเป็นบริษัทนะ ถ้าขอเขาอาจจะให้นะ แต่ก็ไม่ได้อยากไปยุ่ง เพราะเราไม่รู้จักเขานะ โอเค จะเห็นว่าหินอยู่ข้างถนนใหญ่นะภูเขา มันตัดเป็นภูเขาอะ โอ้โหแดดก็ส่องตาแล้วนี่ ในโกโปรนี่น่าจะจ้าเลยอะ อะไรวะ โอ้โห จ้าเลยอะไม่เห็นอะไรเลยนี่ ผมต้องโค้งออกนะ กล้องจับความเร็ว70นะ ขอดู GPS หน่อยนะ แต่ก็ดูถนนอยู่แหละ ตรงนี้นะ จอดไม่ได้วะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมต้องโค้งไหนวะเนี่ย ตรงนี้น่าจอดได้มั้งเพราะว่ามันเป็นเขตรถบัสอะ ผมจะโค้งนี้นะตีไฟเลี้ยวไว้ก่อนเลย โอเค สงสัยไม่มีนะครับที่จอดรถ อะไรวะ สงสัยต้องได้ไป นอนอยู่หน้าบริษัทขายไม้แล้วแหละ ที่จอดแบบนี้ผมก็อยากเข้าไปจอดนะแต่มันเป็นร้านค้าเราไม่ได้เข้าไปหาเขาอะเราไม่ได้เข้าไปซื้อของอะไรเขาก็ไม่อยากเข้าไปจอดนอนนะ อาจจะโดน ใบสั่งนะครับอาจจะโดน บิลได้นะครับ เราไม่เสี่ยงนะครับเราลองไปหาที่ดีกว่า นี่ก็เป็นป้ายรถเมล์ป้ายรถเมล์นี่ก็จอด ถามว่าจอดได้ไหมถ้าจอดพักแป๊บเดียวได้นะแต่ถ้าจอดนอน ยากนะครับ อาจจะโดน เคาะประตูตอนตีหนึ่งตีสอง <laughs> บอกว่าให้ย้ายที่อะไรอย่างเงี้ยนะจอดไม่ได้นะ โอ้ดูภูเขานะภูเขาหิน แถวนี้จะมีแต่ภูเขาหินนะแถวนี้เห็นว่าภูเขาเป็นหินนะ เห็นไหม ไม่ได้มีต้นไม้อะไรนะไม่ได้เป็นดินนะเป็นหินเลยนะ มันก็มีแต่ป้ายรถเมล์นะแถวนี้สงสัยต้องไปนอน หน้าร้านขายไม้จริงๆแล้วแหละ อันนี้ก็หน้าบ้านเขานะไม่อยากไปจอดนะ ไม่มีจริงๆหรอวะเนี่ย นี่ ถ้าไม่มีที่จอดทำแบบนี้นะ <laughs> มันไม่ใช่ป้ายรถเมล์นี่มันไม่มีป้ายรถเมล์เห็นไหม แต่มีป้ายรถเมล์ตรงนั้นก็แสดงว่าป้ายรถเมล์ก็ต้องอยู่ตรงนู้น งั้นตรงนี้ก็ต้องจอดได้ เดี๋ยวดูไปข้างหน้านิดนึงว่ามันมีที่จอดไหมนะครับ ผมจอดตรงนี้ป้ายรถเมล์นี่แล้วก็ มีที่ออกมานิดนึงตรงนั้น ถ้าไปจอดตรงนั้นได้ก็ เราก็อยู่ถูกฝั่งใช่ไหมแต่ถ้าเราจอดตรงนี้ที่มันใหญ่กว่านะครับ เอาไงดีวะ คลื่นเน็ตก็ดีนะตรงนี้ แล้วก็มีที่จอดอยู่ข้างๆตรงนั้นนะครับแต่มันก็อยู่บ้านข้างบ้านคนอ่ะ งั้นผมขอจอดตรงนี้แล้วกัน <laughs> จอดรถดีๆก่อน มันไม่ใช่ป้ายรถเมล์นะตรงนี้อ่ะมันไม่มีป้ายรถเมล์แสดงว่าเราจอดได้ดิป้ายรถเมล์น่าจะอยู่ตรงเห็นไหมตรงมันจะมี ที่คนนั่งรออ่ะ บ้านเล็กๆอ่ะอยู่ตรงนู้นหลังไกลๆอ่ะถ้าเห็นอ่ะ ขับลงป่าเลยนะ ปั๊บ อ่ะ ขึ้นมาจะได้ละ การจอดตรงนี้แหละ โอเคครับก็ให้มาดูแค่นี้แหละถนนเล็กๆอยู่ แถว Västkusten นะมันก็จะมีภูเขาอะไรแบบนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาก็จะพยายามถ่ายให้ดูอีกนะเจอกันนะคลิปใหม่นะสวัสดีครับ